สวัสดีค่ะ มีรถ eco car ห้าประตูสภาพป้ายแดงนะคะ ประหยัดน้ำมันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ สีสันสวยสดใสเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แม็กลายสวยค่ะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท ไมล์ สามหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car ห้าประตูประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ และเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ ข้างหลังกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ยังมีกลิ่นใหม่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car ห้าประตูสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ แม็กลายสวย รถสีน้ำเงิน สีสันสวยสดใสมากๆเลยนะคะ เรามีสีแดงอีกคันหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สีแดงสีน้ำเงินโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อรถยนต์ไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรมาหาแอมได้เลยค่ะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ซีซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ